สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำคลิปงานที่สวยซึ่งนานแล้วไม่เคยเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมก็คืองานหกตะกอห้าดาวงานคัดเกรดทุกเส้นไหมนะคะ แล้วก็มีที่เดียวที่อาทรนะคะ สมัยก่อนนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ต้องแย่งกันเลยนะคะ ป้าแอดนั้นรู้ดีเพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บจะต้องมีลูกค้าจองเลย ราคาสมัยก่อนก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นงานหกตะกอห้าดาวเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าราคานั้นก็ยังคง สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทยังคงไม่แพงนักแต่ว่าเส้นไหมนั้นมีราคาที่แพง งานวันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่างานหกตะกอห้าดาวนั้นเป็นงานคัดเกรดทุกเส้นไหมใช้ไหมจุนเกรดดี มีความนิ่มพริ้วเงาสวยมากๆ การทอนั้นก็จะใช้กี่โบราณมีความมาตรฐานนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร มีเชิงที่มีความงดงามมาตรฐานจะไม่เหมือนงานหกตะกอทั่วไปนะคะ ใครที่ได้รับก็ย่อมรู้ว่า งานสวยแล้วก็มีความแตกต่างจากงานหกตะกอทั่วไปนะคะ มีความโดดเด่นเรื่องการสไลด์สีนั้นได้สวยมากสีเงาสวยสไลด์ได้สวยจริงๆ แล้วก็มีเชิงที่มีความงดงามแต่ละชั้นนั้น มีลวดลายที่มีความคมชัด ทอสวยงานปราณีตสไลด์เชิงสวยนะคะ สมกับราคาสำหรับราคาวันนี้ก็ยังพูดคุยกันได้อีกนะคะ ใครที่ยังไม่มีงานหกตะกอห้าดาว ก็รีบจับจองนะคะ เพราะว่านานมากที่สายไม่ได้เอามาลงนะคะ วันนี้เป็นงานที่สวยงามมากๆคัดมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมค่ะ สายก็จะมีร้านค้าหลายร้านแล้วก็เป็นงานที่มีหลายระดับด้วย เอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมเผื่อว่าจะถูกใจแต่ก็ไม่เป็นไร ชมได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราเอางานที่สวยมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมอย่างเช่นงานห้าดาว งานสามตะกอ งานสีธรรมชาติไม่ว่าแต่ละงานนั้นก็มีความงดงามแตกต่างกันไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ